ครับก็ขอกราบสวัสดีครับสำหรับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี อ่าพี่น้องชาวหนังกลางแปลง นะครับสำหรับช่วงนี้ เราก็มาอยู่กันที่วัดดอนเตาอิฐนะครับ อ่าที่เพชรบุรี นะครับเพชรบุรี แถวแถวปึกเตียนนะครับ วันนี้ก็ พามาดูหนังกลางแปลงอีกเช่นเคย อ่า แต่ก็ ไม่เหมือนที่เคยที่ถ่ายทำมานะครับ วันนี้ก็พามาดู อ่า แอล ที ภาพยนตร์นะครับ อ่าซึ่งเดินทางมาจากอีสานใต้นะครับอ่าจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ก็มากันจอใหญ่เลยทีเดียวนะครับวันนี้ อ่าแล้วก็พร้อมกันนั้นก็จะมี อ่าลำวงอ่า อีกคณะใหญ่แล้วก็รวมไปถึง ลิเกสอนรามน้ำเพชรนะครับ แต่ตอนนี้เราจะพามาดู อุปกรณ์ของ แอล ที ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเดินทางมาจากอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะฮะอีสานใต้ก่อนนะครับ เริ่มแรกก็จะพาไปดู เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ก่อนแล้วก็ขนาดจอ นะครับ ลมแรงมากครับลมแรงมาก อาจจะ เสียงอาจจะอู้อู้เสียงลมนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้ก็ แอล ที ภาพยนตร์ ระบบเสียงของ Heritage นะฮะ Audio Design ก็วันนี้มาด้วยกันฮอนทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย อ่า อ่าข้างละสองโหลนะฮอน ข้างละสองโหล นะ พร้อมกับเสียงกลางกระดาษนะครับ อ่ากลางกระดาษก็อีกเท่าไหร่ อีก อีกข้างละโหลนะครับอ่า อ่าแล้วก็ลำโพงเบสนะครับ อ่าข้างละเท่าไหร่เอ่ย อ่าเดี๋ยวนับก่อน อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสอง สามสี่หกสี่ยี่สิบสี่ อ่าเก้าสิบ เก้าเก้าเท่าไหร่เก้าสิบสองดอกอะเก้าสิบหกดอก อ่าลำโพงเบส แต่ไม่รู้ว่าด้านในจะเป็น ดอกของอะไรยังไม่ได้สอบถามมานะครับ อ่า ลมแรงมากดูจากธงครับมาธง อ่าพัดปลิว อ่าเสาเทียบจะหักนะครับลมแรงมาก อ่า ตอนนี้ผมก็มาถึงก็ ช่วงเวลาประมาณ อ่าบ่ายสองอ่าบ่ายสอง ตอนนี้บ่ายสอง แก่ๆอ่าเดี๋ยวลองดูที่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าว่าเป็นลำโพงของยี่ห้ออะไร อ่า อืม มองไม่เห็นนะครับอ่า มองไม่เห็นว่าเป็นลำโพงของอะไร อาจจะเป็นของตูมตามก็ได้นะฮะอันนี้เดาๆเอานะเดาๆเอา อาจจะเป็นของตูมตาม นะครับ ดูฟังฝั่งนู้นอีกเส้นหนึ่ง นะครับ อ่า เก้าสิบหกดอกดังสนั่นกันเลยทีเดียว นะครับซึ่ง แอล ที ก็มากัน หลายวันละประมาณสามวันแล้วเมื่อคืนนี้ก็ฉายไปแล้วคืนหนึ่งซึ่งเป็นคืนแรกนะครับเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรก นะส่วนคืนนี้ก็จะฉายอีกหนึ่งคืน นะฮะเป็นคืนที่สองนะครับ จอสามสิบแปดเมตร สามสิบแปดเมตร ห้าสิบหรือสี่สิบแบบผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้อ่าอยู่ประมาณนี้แหละครับสามสิบแปดเมตร กตีถ้าสี่สิบเมตรนะครับนะฮะตีถ้าสี่สิบเมตร นะ จอใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ก็เรียกว่าห่างหายกันไปนะจากอ่าแอดเทวดา ก็ยังไม่มีทีมงานไหนที่ว่าจะจอใหญ่อีกเลย จนมาณบัดนี้ก็คือจะเป็น แอล ที ภาพยนตร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นจอใหญ่ที่สุดนะฮะก็ถือว่าเป็นจอผ่าโลกเลยทีเดียว อ่าหลังจากแอดเทวดา เลิกลาไปนะครับ อ่า อันนี้คือ อ่าจอระบบจอ อ่าเดี๋ยวก็จะพาไปดู อ่าในส่วนของระบบเสียง นะครับในระบบเสียงเดี๋ยวจะถ่ายด้านข้างของจอให้ดูก่อน อ่า นะ ก็เรียกว่าจอใหญ่เลยทีเดียว อ่าแล้วก็ เรียกว่าตั้งโต้ลมกันเลย นะอันนี้คือถ่ายจากด้านริมนะฮะด้านริมด้านข้างของของจออ่า อ่า ก็เรียกว่ามากันด้วย อ่ารถหัวลากนะฮะ สองคันนะสองคันแล้วก็ จะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่อีก อีกสองคันนะที่ขนอุปกรณ์เดินทางมาจากสุรินทร์ นะครับสำหรับ แอล ที ภาพยนตร์นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสนะฮะมีโอกาส ที่ได้มาถ่ายทำอ่า ที่มาถ่ายทำให้กับ อ่า แอล ที ภาพยนตร์อ่า เดี๋ยวเรามาดูตูดฮอนกันดีว่า อ่าใช้ขนาด เท่าไหร่กี่วัตต์นะฮะ ก็จะเป็นตูดของ เอส เอ นะครับที่มองเห็นเห็นนะ เอส เอ อ่า อ่า เอส เอ ห้าร้อยห้าสิบครับอ่าจะเป็นตูดห้าร้อยห้าสิบ อ่า อ่า ตู้ก็นี่ฮะสถานโลกันนะครับ อ่า แอล ที หนึ่งห้าสองนะครับมา สำหรับเป็นตู้เสียงกลางกระดาษ ว่ามากัน อ่าเต็มที่เลยอ่าขนกันมาแบบ อ่าฟูลเลย อ่า ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอ่าระบบเสียงนะครับ อ่าเดี๋ยวว่า มาดูด้านข้างอีกสักนิดหนึ่ง อ่า
หายใจออกว่าโท ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหัง
อ่า อันนี้คืออีกอีกอีกข้างหนึ่งนะฮะอ่า ข้างหนึ่ง ระบบเสียง
ให้เจริญขึ้น ให้ดีขึ้น ให้มีความสุข นั่นก็คือภาวนา
อ่านี่ขนาดผมเดินนี่โดนลมพัดนี่ยังยังต้องเซเลยเนี่ย อ่า เซเลย อ่าเพราะว่าลมมันแรงมากเลยทีเดียว นะครับ
ตั้งใจฟังตั้งใจจำและตั้งใจนำไปปฏิบัติตามสมควรแก่ฐานะวิเวกของแต่ละท่าน
อ่า นี่ครับ แอล ที นะครับ แอล ที ภาพยนตร์อ่าอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่า ก็เรียกว่ามาตั้งกันก่อนวันงานถึงสองวันเลยทีเดียว อ่าตั้งสองวัน ฉายสองวัน อ่าแล้วก็ รื้อเก็บ อ่า ก็ได้ข่าวมาแว่วๆว่า อ่ามาฉายที่นี่แล้วสองคืนก็ได้งานกลับไปนะครับอ่าเห็นเขาเล่าให้ฟังนะครับ อ่า ชุดนี้นะครับชุดนี้เดินทางมาจากสุรินทร์นี่ก็ได้สอบถามเป็นคร่าวๆก็ว่า อ่า มีคนถามมาว่าราคาเท่าไหร่ ก็ลองไปสอบถามมา ให้ท่านผู้ชม อ่าได้ทราบกันนะครับอ่า อันนี้มานี้คืนละแสนหกนะครับคืนละแสนหก อ่า คืนละแสนหก เพราะว่าเดินทางมาไกลนะครับ หกร้อยกิโลเลยเดินทางมาหกร้อยกว่ากิโล อ่า เดี๋ยวก็เราก็จะไปดูระบบเสียงนะครับ ระบบเสียง แล้วสับนี่ก็เป็นเครื่องปั่นไฟสองตัว นะครับ อ่าตัวละเท่าไหร่เอ่ย อ่าถ้ามองด้วยคร่าวๆไม่เห็นมีบอก มองคร่าวๆโดยสายตาก็อาจจะเป็นสักประมาณ อ่าสักประมาณร้อยห้าสิบ นะ อ่าไม่เกินจากนี้ร้อยห้าสิบกิโลนะครับมาสองตัว อ่า อ่าส่วนทางด้านนู้นก็ เวทีลำวงแล้วก็ลิเกก็กำลังอ่าตั้งเวทีกันอยู่อ่า ที่จะแสดงค่ำคืนวันนี้ นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวพามาชม ขุมกำลังของ แอล ที ภาพยนตร์ นะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาเจอใครเอ่ยนั่งอยู่นี่ นี่ฮะ อ่าเราก็มาเจอกับอ่าเกรียงไกรไลฟ์สดครับเกรียงไกรไลฟ์สดเนี่ยฮะ อ่า นี่ เอฟ ซี ตัวยงนะครับ อ่าเกรียงไกรไลฟ์สดก็เจอกันได้ในเพจ Facebook นะครับอ่า อย่าลืมเข้าไปกดอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกรียงไกรไลฟ์สดด้วยนะครับ อ่า ครับ อากาศร้อนมากพี่ไม่ไหว อ่าร้อนร้อนจริงๆอ่าวันนี้พามาดูขุมพลัง อ่าของ แอล ที ภาพยนตร์ อ่า อันนี้ก็คือขุมพลังของ แอล ที ภาพยนตร์ นะครับ อ่าก็จะเป็น Heritage นะครับ อ่าก็จะมี อ่า แปดพันห้า นะครับ แปดพันห้า อ่า สามพันหก อ่า แล้วก็ พันห้า อ่า พันห้าก็ขับแล้วนะครับ สามพันหก ก็จะเป็นกลาง ส่วน แปดพันห้า ก็จะเป็นการขับเบสอ่า วันนี้ก็ ขนกันมาเต็มที่เต็มกำลังนะครับ อ่า อันนี้ แอล ที ภาพยนตร์ก็จะมีด้วยกันสองหน่วยด้วยกัน อ่าส่วน อ่าจอที่ท่านเห็นนี่ก็จะเป็น A ตองหนึ่งนะครับ เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับของ แอล ที ภาพยนตร์ อ่า ก็เดี๋ยว รอช่วงเย็นๆก็อาจจะได้ฟังเสียงกัน นะครับสำหรับช่วงนี้ก็ ก็ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมนะมาดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับองค์ชายสเตชั่นด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวช่วงเย็นๆองค์ชายก็ ติดตามช่วงเปิดซาวมาให้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ